หอยทากเป็นศัตรูทางธรรมชาติ เป็นดาวร้ายของสวนผักเลย น้องมาคือจบ
ผักบุ้งที่ขึ้นใหม่สวยงามมาก ดู เนี่ยคือเศษซากที่แบบ แบบเป็น เป็นรากอะไรประมาณเนี้ย เขาก็อยู่ประมาณนี้ นี่เขาก็ทะลุเข่งออกมาเลยดู อันนี้เป็นฟาร์มไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ ขึ้นเองนะ สวยจริงๆ มีหลายต้น ตรงนี้ก็เหมือนกัน คือเราเอาดินนี่ไปปลูก เอ่อ อย่างอื่นแล้ว แต่ว่ามันเป็นหัวเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเป็นเศษซากที่แบบหล่นอยู่นะ เขาก็ขึ้นเองเนี่ย คือเนี่ยที่แตกใหม่นี่ก็เหมือนกัน ผักบุ้งนี่คือเขาขึ้นง่ายนะ ถ้าอยู่ตรงไหนก็คือขึ้นหมดเลยเนี่ย ขึ้นง่ายจริงๆ ยอมรับว่าขึ้นง่ายมาก อยู่ตรงไหนก็คือขึ้นหมดนี่ แตกยอด และนี่คือเจ้าศัตรูทางธรรมชาติโดยแท้ของผักนะ สวนผักนี่คือจะมีศัตรูทางธรรมชาติก็คือจะเป็นพวกหอย
หอยทาก หอยเชอรี่ นี่คือเป็นศัตรูธรรมชาติของสวนผักจริงๆ เป็นดาวร้าย
ต้นที่ เอ่อ ที่ในสวนของเราไม่มีต้น ผักชีฝรั่ง คือหรือผักชีใบเลื่อย ก็คือเจ้าตัวนี้แหละ เจ้าตัวนี้แหละ ตัวนี้คือร้ายมากเลย เพราะว่าเขาจะกัดผักชีใบเลื่อย หมดไม่มีเหลือเลย แต่ปกติแล้วโอกาสที่แบบ ต้นอื่นๆเรายังไม่เห็น ยังไม่ปรากฏว่าเขากินต้นอะไรไปบ้าง แต่คราวที่แล้วนานมาแล้วนะ ก็คือเป็น ต้นผักชีใบเลื่อย ต้นผักชีฝรั่งอะไรประมาณนี้ หรือว่าคนทางอีสานจะเรียกว่าหอมเป้ หอมเป้อะไร ตัวนั้นแหละร้าย ไอ้เจ้าหอยเชอรี่นี่กัดหมดไม่มีเหลือ แล้วก็มีนี่ นี่อีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้ทำร้ายสวนผักนะ แต่ว่าจะมีในสวนผัก เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมากัดกินต้นอะไร หรือว่าชอบอยู่ที่ความชื้น
เจ้าตัวนี้จะชอบอยู่ในที่ร่มใต้กระถาง ส่วนหอยทากนี่เขาอยู่ได้ทุกที่ คือเนี่ยที่เราถ่ายแบบเราถ่ายยืดเยื้อยืดยาดอะไร แล้วก็ให้เห็นให้น้องเดินน้องแดงน้องแดง ตัวเนี้ยนะ โดยส่วนตัวแล้วเราเคยเห็นในคลิปวิดีโอที่เป็นต่างชาตินะ ในประเทศไทยเราไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ต่างชาติเขาเลี้ยงด้วยนะคะ เจ้าหอยตัวนี้คือเป็นสัตว์เลี้ยง เราเองคือที่ถ่ายให้ดูนี่คือไม่ได้ทำร้ายน้องนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็หลังจากที่ถ่ายทำวิดีโอเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยเขาไปในสวนป่าอื่นๆที่ซึ่ง เอ่อ ไม่ ไม่ไปทำร้ายต้นของคนอื่นนะ เราก็ปล่อยนะ แต่ในสวนผักของเราเนี่ยคือเราไม่สามารถเลี้ยงเขาไว้ได้ เพราะว่าเขากัดกินต้นผักหลายประเภท แต่ปีที่แล้วที่เขากัดของเรา เอ่อ ต้นผักของเราก็คือผักชีฝรั่งนี่คือจบเลยจริงๆเลยนะ แล้วทุกวันนี้เราก็ปลูกไม่ได้ เพราะว่าถ้าปลูกอ่ะคือเรียกแขกเลยเรียกเจ้าตัวหอยทากนี่มา มาแบบเต็มกระมังเลยนะคือแบบเยอะมาก น่าจะชอบผักประเภทนั้น ส่วนผักอื่นๆ เช่นต้นหอมไม่มีศัตรูทางธรรมชาติ ขึ้นช่ายไม่มีผักผัก ศัตรูทางธรรมชาติ เนี่ยดูเขาเดินไม่กัดกะเพรานะ เข่งที่กำลังเดินอยู่นี่คือเป็นต้นกระเพรานะ เขาไม่ทำร้ายกะเพรา
เนี่ย ก็ยอดยาวแล้ว แล้วก็วันนี้เราก็จะเก็บไปผัดไปทำอาหารแล้ว วันนี้ก็คือจะถ่ายให้ดู แล้วก็จะไม่เห็นอีกหลายวัน เพราะว่าเนี่ย ถ้าไม่เก็บก็คือยอดเขาก็จะแก่ไป นี่ก็จะเก็บแล้ววันนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่